นิกกี้ ณฉัตร รับบ้าผู้หญิงเปย์ฉ่ำหมด 20 ล้านถ้าหนูไม่ดื้อพี่ก็ซื้อให้เรื่อยๆ สัปดาห์นี้พิธีกรสาวแก้มบุ๋มปริยดาต้อนรับนักแสดงและพิธีกรหนุ่มอารมณ์ดีนิกกี้ ณฉัตรที่มาอัปเดตชีวิตหลังเป็นโสดเล่าวีรกรรมสุดแซ่บในต่างประเทศ เผยชอบเปย์หญิงมากๆจนแทบไม่เหลือเก็บปีที่แล้วเที่ยวไปเกือบ 20 ล้านในรายการ เมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด มาดูกันว่าเมนูของหนุ่มนิกกี้จะเป็นอะไรจะจี๊ดจ๊าดแค่ไหนกัน ทำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้ทำ YouTube ครับ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยดีเหมือนสมัยก่อนเพราะผมทำยุคแรกๆด้วยไง แต่ว่าตอนนี้คนทำเยอะแล้วตอนนี้คนชอบไปดู TikTok แบบคลิปสั้น แต่มีคนบอกว่าคุณคิวงานแน่นทุกวัน ก็ไม่ทุกวันนะเพียงแต่ว่าผมว่างก็ถ่าย YouTube แล้วผมก็ไปเที่ยวด้วย แต่เห็นว่าเปิดบริษัทใช่ไหม ทำบริษัท YouTube ครับทำให้ครบจบมีครีเอทีฟตัดต่อ ตอนนี้มีทีมงาน 14 คน ผมเป็นเจ้านายที่ไม่ดุใจดีรักลูกน้อง แล้วอย่างนี้เวลาไปต่างประเทศแอบนัดเจอใครที่โน่นไหม แอบสิ ไม่มีแล้วจะไปทำไมล่ะ เราก็ DM ไปก่อนในอินสตาแกรมถ้าสมมติเราจะไปอังกฤษเราก็เข้าไปส่องก่อนว่าตอนนี้ใครอยู่อังกฤษมั้งก็พิมพ์ไปหาเขาไง ถ่าย YouTube คนเดียวนะน้องออกมาได้ไหม หรือจะไปเกาหลีคนเดียวก็พิมพ์หาคนเกาหลีก่อน เวลาเรามีแฟนไปกับแฟนไหม ถ้ามีแฟนก็ไปกับแฟนแต่มีแฟนไม่ค่อยได้เที่ยวไปไหนไม่ค่อยได้ ต้องไปกับแฟนตลอด แล้วเราตอบแทนคนที่ต้อนรับเราที่ต่างประเทศไหม ตอบแทนฉ่ำเลยผมบ้าผู้หญิง เงินผมไม่มีครับ ผมซื้อของให้ผู้หญิงหมด มิน่าละเขาถึงบอกไงว่าปีที่แล้วเที่ยวไป 20 ล้าน ก็หมดอะไม่มีตังค์เก็บ เริ่มต้นก็ซื้อหมวกให้ก่อนเบาๆ ถ้าทำตัวน่ารักไม่ดื้อ หนูซื่อสัตย์กับพี่ซื้อของให้เพิ่มเลยซื้อกระเป๋าซื้ออะไรให้ได้